สวัสดีผู้ติดตามนะครับ วันนี้มีโอกาสได้รื้อ เวฟ 110i Auto นะครับ ตัวนี้เป็น ระบบหัวฉีดสเต็ป3หรือ S3 นะครับ เครื่องบล็อกนี้ก็จะมี ที่บล็อกคล้ายๆกันก็จะมีเวฟ 110i ตัวแรกๆนะครับ 110i ตัวแรกๆ CZI แล้วก็เวฟ 110 Auto นะครับ ทีนี้มาพูดเรื่องตัว ลดกำลังอัดนะครับ ตัวลดกำลังอัด ซึ่งตัวนี้นะครับ แคมมันก็จะไม่เหมือนกัน กับ110ทั่วไปที่เราจับกันอยู่นะครับ110ทั่วไปมันจะไม่มีแป้นตัวนี้นะครับ เฟืองโซ่ก็จะไม่เหมือนกัน ทีนี้ชุดกลไกลดกำลังอัดก็จะไม่เหมือน ตัวนี้จะเป็นทรงคล้ายคลึงกับตระกูล125แล้วก็โซนิกนะครับ ตัวนี้เนี่ย แต่ถ้ารุ่นใหม่ๆขึ้นมา ปีใหม่ๆขึ้นมาก็จะเป็นแบบ ลูกตุ้มแรงเหวี่ยงให้เราสังเกตนะครับ มันจะเป็นลูกตุ้มแรงเหวี่ยงหนีศูนย์นะครับ ซึ่งมันจะคนละทรงกับอันนี้นะครับ อันนี้ก็ทรงสไตล์เหมือนเวฟ100 110เหมือนโซนิกเหมือน125นะครับ ตัวนี้ มันทำงานควบคู่กันกับกระเดื่อง ฝั่งไอเสียนะครับ ตัว E นะครับ และจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งนะครับ มันจะมี นะครับเนื้อตัวนี้เพิ่มขึ้นมานะครับ เพิ่มขึ้นมา เพื่อเอาไว้ให้มันสัมผัสกับลูกเบี้ยวตัวลดแรงอัดตัวนี้แหละเนี่ยสัมผัสกับตัวนี้ นี่ครับเวลามันทำงานนะครับ ลูกเบี้ยวตัวนี้จะหมุน มันจะมีจุดที่ต่ำกับสูงอยู่ เวลาระดับเครื่องเนี่ย เวลาระดับเครื่องนะครับ ลูกสูบจะหมุนกลับข้อเหวี่ยงจะหมุนกลับนะครับเนี่ย พอระดับเครื่องปุ๊บปั๊บมันจะหมุนกลับพอหมุนกลับมันจะทำให้กระเดื่องเนี่ย มันจะทำให้แคมเนี่ยหมุนกลับหลังแล้วก็ ชุดลดกำลังอัดเนี่ย มันก็จะมาอยู่ในตำแหน่งที่ยกนะครับแล้วมันจะไปยกอย่างนี้ เนี่ยมันจะไปค้ำอยู่อย่างนี้ มันจะทำให้วาล์วไอเสียเนี่ยเปิดค้างอยู่นะครับเพื่อให้ พูดง่ายๆมันทำให้วาล์วรั่วนั่นแหละแล้วก็ พอเราสตาร์ทรอบ ครั้งต่อไปเนี่ย มันก็ กำลังอัดบางส่วนมันจะรั่วออกไปได้มันจะทำให้ เราสตาร์ทได้นิ่ม สตาร์ทมือก็จะติดง่ายนะครับคือไม่กินแรงสตาร์ทเท้าก็เบาแรงนะครับคือนี่แหละที่เขาออกแบบมาคือตัวลดกำลังอัด แต่อีกจุดหนึ่งที่ มันทำงานร่วมกันกับตัวนี้นะครับ ซึ่งมีบางท่านที่เจอปัญหา รถเขาเคยรื้อเคยถอดมานะครับ ซึ่ง สลักตัวนี้นะครับ มันหายไปนะครับ คือเวลาประกอบเข้าไปเนี่ย มันจะไม่ล็อกไว้นะครับ เห็นไหมครับ มันจะอยู่ตำแหน่งเนี้ย ซึ่งตัวนี้ไม่สามารถ หมุนไปข้างหน้าได้นะครับ มันจะกันไว้ไม่ให้ ลูกเบี้ยวลดแรงอัดเนี่ยหมุนไปข้างหน้าได้ แต่ถ้าหมุนย้อนกลับเนี่ยมันจะหมุนได้นะถ้าหมุนย้อนกลับจะหมุนได้อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ จะหมุนได้แล้ว พอหมุนมาถึงจุดนี้ปุ๊บสปริงจะเด้งถอยหลังมา ทีนี้ก็จะหมุนลงมาได้แล้วก็สปริงเด้งกลับคืนมา ซึ่งถ้าหมุนมาข้างหน้าเนี่ย มันจะล็อกไว้จะไปไม่ได้นะครับ ทีนี้ รถที่รื้อมาหรือรถที่มีปัญหาอาจจะ ลืมประกอบ สปริงมา หรือ สลักตัวนี้ ไม่ได้ใส่มา หรือไม่มีมา ทีนี้มันจะเกิดปัญหานะครับ คือมันไม่มีตัว กำหนดตัวนี้ให้อยู่ที่เดิมนะครับ มันก็จะแล้วแต่มันเลย มันก็จะหมุนไปทั่ว มันก็จะมีปัญหานะครับ หมุนไปทั่วก็คือวาล์วไอเสียมันก็จะ อยู่ ยกบ้าง ไม่ยกบ้างยกในที่นี้หมายถึงว่า ในบางจังหวะก็รั่ว บางจังหวะก็ปิดสนิท มันก็ทำให้จุดระเบิดได้ไม่เต็มที่เร่งไม่ขึ้น หรืออาจจะเบาไม่อยู่ นะครับเร่งเบาๆอะไรทำนองนี้นะคือพูดง่ายๆมันคือไม่สมบูรณ์นั่นแหละเพราะว่าวาล์วมันนึกอยากจะค้างก็ค้างนึกอยากจะปิดสนิทก็ปิดนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะต้องมี ตัวเนี้ยล็อกไว้แบบนี้ นะครับ ทีนี้ให้สังเกตนะครับถ้าแคมของคุณเป็นทรงนี้ คุณดูตัวนี้ว่าสปริงหายไหมแล้วก็ตัวนี้มีหรือเปล่านะครับ ซึ่งอาการที่พบกันมันจะ เร่งไม่ได้เร่งไม่ขึ้นอะไรทำนองนั้นนะครับหรือบางคันอาจจะติดยากไปด้วยร่วมด้วยนะครับ ถ้าแคมคุณยังมีตัวนี้อยู่นะครับ คือไม่เสียเนี่ย ตรงนี้มันจะเป็นลูกปืนทางเดียวนะครับเนี่ยมันจะเป็นวันเวย์มันจะหมุนได้ทางเดียวแต่ถ้าเกิดว่า มันหมุนได้ ทั้งซ้ายทั้งขวา หรือมันล็อกไม่หมุนนะครับ ถ้าเราไม่อยากเปลี่ยนแคมเราตีทิ้งได้นะครับ เราตีลูกปืนนี้ออกเอาชุดนี้ออกได้ เอาชุดนี้ออกแล้วก็ถอดตัวนี้ทิ้งไปเลย แต่ถ้าตัวนี้ของคุณยังใช้ได้อยู่ ตัวนี้ยังใช้ได้อยู่ หมุนทางเดียวหมุนมาอีกทางหนึ่งล็อกตัวนี้ยังใช้ได้อยู่ แต่ชุดนี้ไม่มีมา คุณก็แค่เบิกใส่นะครับเบิกใส่ตัวนี้มีแยกขายนะครับ มีแยกขาย คือถ้าตัวนี้ ยังมีอยู่ก็ใส่ตัวนี้เข้าไปแต่ถ้ากดคุณไม่อยากเบิกตัวนี้คุณก็มาตี ลูกปืนออกเอาชุดนี้ทิ้งแค่นั้นแหละครับแค่นี้ก็ได้ แต่ค่าสตาร์ทเท้าก็จะหนักหน่อยแต่ถ้าเป็นผู้ชายสตาร์ทก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ผมแนะนำควรใส่ดีกว่านะครับควรใส่ดีกว่าเพื่อ ให้ มอเตอร์สตาร์ทมันไม่ต้องทำงานหนักจนเกินไปนะครับมันจะมีผลให้มอเตอร์สตาร์ทแล้วก็เฟืองสตาร์ทเนี่ย รับภาระมากจนเกินไปเพราะไม่มีตัวช่วยลดกำลังอัด นะครับอาจจะทำให้มัน ติดยาก หมุนไม่ข้ามรอบนะครับ ก็ ประมาณนี้นะประมาณนี้ตัวลดแรงอัดรุ่นเก่าๆ สาระความรู้นะครับกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้ถ้าว่างนะผมก็จะ เก็บเล็กเก็บน้อยลงให้ดูอีกนะครับทั้ง Facebook แล้วก็ ทาง YouTube นะครับ สวัสดีครับ